สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีอำเภอบ่อพลอยนะครับ ด้านหลังของผมเป็นบ้านแบบใหม่ล่าสุดนะครับที่เป็นแบบหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแล้วก็หนึ่งห้องนั่งเล่นรายละเอียดตัวบ้านมีอะไรบ้างผมจะพาเพื่อนๆไปชมรอบบ้านทั้งภายนอกภายในพร้อมกันเลยครับไปเลยครับ ตัวหน้าบ้านตรงนี้นะครับที่เห็นเด่นๆเลยก็คือจะเป็นชุดระเบียงที่เป็นดีไซน์แบบใหม่ทั้งตัวบ้านแล้วก็ชุดระเบียงต่างเราจะเน้นมุมโค้งของตัวบ้านซึ่งเกิดจากการดีไซน์ของทีมออกแบบของ Area Perfect Home ของเราเราต้องการรูปแบบบ้านที่เป็น ดีไซน์ใหม่ดูโมเดิร์นทันสมัยมากขึ้นเราเห็นเหลี่ยมๆของ Area มาเยอะแล้วเดี๋ยววันนี้ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรูปแบบดีไซน์แบบโค้งแรกๆเลยของ Area Perfect Home ของเราตัวบ้านจะแยกกับชุดระเบียงต่างหากนะครับถ้าสั่งชุดระเบียงเพิ่มเติมด้วยก็จะได้ระเบียงแบบนี้เลยตัวระเบียงเนี่ยจะยื่นออกมาจากตัวบ้าน สองจุดสี่ เมตรแล้วก็จะมีบันไดสามขั้นก็คือขั้นหนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะครับรอบขอบระเบียงเนี่ยก็จะปิดทับด้วยแผ่นปิดขอบ ทาสีครีมครีมสีเดียวกันกับตัวผนังบ้านเลยแผ่นที่เรามาปิดทับตัวระเบียงตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแผ่นระเบียงไม้พื้นเทียมนะครับแล้วก็โครงสร้างของระเบียงเนี่ยจะเป็นโครงสร้างเหล็กทั้งหมดเลยขึ้นมาบนพื้นที่ระเบียงถ้าหลังจากติดตั้งบ้านเสร็จแล้วลูกค้าสามารถปลูกต้นไม้ปลูกหญ้าตัวบ้านจะสวยมากขึ้นแล้วก็สามารถติดตั้งโคมไฟเพิ่มเติมได้ต่างหากเลยนะครับมาถึงส่วนของหน้าบ้านตัวหน้าบ้านเนี่ยจะมีประตูทางเข้าใหญ่ๆแบบนี้เลยจะเป็นขนาดสองคูณสองเมตรนะครับแต่ละบานเนี่ยสามารถเลื่อนได้ซ้ายขวาเลื่อนได้ทั้งสองบานเลยกระจกเราทำมาจากผลิตมาจากอลูมิเนียมพิเศษอย่างดีนะครับระหว่างทางเนี่ยเราติดตั้งเราผลิตอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูเราติดตั้งกระจกมาเลยระหว่างหนองบัวลำพูกับกาญจนบุรีเนี่ยห่างกันเป็นหกร้อยกว่าโลเลยนะครับซึ่งตัวกระจกของเราไม่มีปัญหาแข็งแรงทนทานแน่นอนระหว่างขนส่งเนี่ยเราจะมีการตกหลุมต่างๆนะครับตัวกระจกของเราก็ยังแข็งแรงทนทานอยู่ส่วนผนังของบ้านทั้งด้านหน้าด้านข้างนะครับเราติดตั้งด้วยแผ่นหินทาวทีนเป็นแผ่นหินนำเข้าเท่านั้นนะครับนี่ texture ของแผ่นหินตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ภายนอกกันฝนกันแดดได้อย่างดีอายุการใช้งานเนี่ยยาวๆเลย ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแน่นอนนะครับไม่ใช่เป็นสีครีมอย่างเดียวคือมันจะมี texture ของหินจริงๆนะครับเราเรานำเข้ามาติดตั้งให้ลูกค้าเป็นวัสดุใหม่ของ Area Perfect Home ของเราเลยแล้วก็หน้าบ้านเหมือนเดิมนะครับจะมีปลั๊กไฟภายนอกปลั๊กไฟภายนอกนี้เนี่ยถ้าเรามีปาร์ตี้หน้าบ้านย่างหมูกระทะกินหน้าบ้านนะครับไม่ต้องต่อพ่วงไฟจากภายในออกมาเราสามารถต่อไฟจากภายนอกตรงนี้ได้ง่ายๆเลยโครงสร้างหลังคานะครับเป็นเป็นโครงสร้างเหล็กซึ่งตัวบ้านก็จะเป็นโครงสร้างเหล็กกาวาไนท์ทั้งหมดเลยแล้วก็ภายในผนังจะมีฉนวนกันความร้อนด้วย ส่วนหลังคานะครับก็จะมีฉนวนกันความร้อน พี ยู โฟมเหมือนกัน ทั้งหลังเป็นโครงสร้างเหล็กซะส่วนใหญ่ตัดปัญหาเรื่องปลวกออกไปได้เลยไม่มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลวกไม่สามารถจัดการบ้านของ Area Perfect Home ของเราได้แน่นอนครับถัดมาฝั่งนี้นะครับโซนด้านในเนี่ยจะเป็นห้องนอนซึ่งเราติดตั้งหน้าต่างบานใหญ่ๆแบบนี้มาให้เลยตัวหน้าห้องนอนก็จะมีหน้าต่างแบบนี้เราสามารถเลื่อนสไลด์ได้เป็นหน้าต่างสามารถเลื่อนสไลด์ได้สองบานกลางนะครับด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นขอบผนังโค้งต่างๆอยากภูมิใจนำเสนอมากเลยนะทุกคนผนังโค้งเนี่ยเราไม่ได้ทำเป็นลายเรียบๆทั่วไปเรามีการเว้นร่องตกแต่งลายให้ดูมีมิติมากขึ้นส่วนด้านบนของตัวบ้านก็จะมีโคมไฟหน้าบ้านสามหลอดแบบนี้เลยโคมไฟเราติดตั้งให้ที่เป็นไฮไลท์อีกหนึ่งจุดก็คือจะเป็นไฟ แอล อี ดี วิ่งรอบฝ้าแบบนี้นะครับเปิดไฟตอนช่วงเย็นๆนะทุกคนสวยมากนะด้านบนของตัวไม้ระแนงก็จะมีบัวนะครับบัวติดตั้งให้แบบนี้เป็นดีไซน์ที่ Area Perfect Home ของเราออกแบบเองไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของตัวบ้านบัวหรือวัสดุต่างๆนะครับเราเลือกคัดสรรวัสดุแต่ละที่ที่แบบดีที่สุดเนี่ยเราเอามารวมกับบ้านรูปแบบใหม่ของเราหลังนี้เลยใต้ฝ้าก็จะเป็นไม้ระแนงไม้เทียมนะครับไม้ระแนงสีน้ำตาลแบบนี้ตัดกับแผ่นหินทาวทีนสีครีมครีมประมาณนี้แล้วก็ตัวชุดระเบียงนี้เนี่ยก็จะเป็นสีน้ำตาลบ้านโมเดิร์นสมัยใหม่เนี่ยเราจะเน้นสีของตัวบ้านไม่ให้มีสีหลายสีเกินไปเราพยายามแบบ scope สีส่วนประกอบของตัวบ้านให้สีน้อยที่สุดเพื่อที่จะมีความโมเดิร์นมากที่สุดนะครับมาถึงหน้างานแล้วก็ยกบ้านติดตั้งเก็บรายละเอียดสีติดตั้งชุดระเบียงติดตั้งเฟอร์นิเจอร์แล้วก็เข้าอยู่ได้เลยแข็งแรงทนทานมากๆทุกๆหลังเราเกิดการคำนวณอายุการใช้งานล้วนๆนะครับสั่งบ้านกับทาง Area Perfect Home ของเรานะครับจะได้บ้านที่มีคุณภาพแน่นอนแล้วก็ตอบโจทย์ในบ้านที่ลูกค้าต้องการอย่างแน่นอนนะครับข้อดีสี่ข้อหลักๆทำไมต้องสั่งบ้านกับทาง Area Perfect Home ของเรานะครับทุกคนหนึ่งเลยลูกค้าจะได้บ้านที่ตอบโจทย์กับบ้านที่ลูกค้าต้องการนะครับ จะได้บ้านที่หน้าตาภายนอกหน้าตาภายใน ตรงปกแน่นอน สอง งบประมาณไม่บานปลายแน่นอนลูกค้าสั่งเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นพอ สาม ไม่ต้องเสี่ยงว่าจะโดนช่างทิ้งงานให้ทางทีมงานของ Area Perfect Home ของเราจัดการให้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยข้อสี่ลูกค้าจะได้บ้านที่เสร็จตามกำหนดงานแน่นอนมาถึงด้านข้างบ้านข้างบ้านฝั่งผนังของห้องนอนก็จะมีหน้าต่างบานสไลด์สองบานสลับแบบนี้สามารถเลื่อนได้ซ้ายขวาทั้งสองบานเลยหลังจากติดตั้งบ้านเสร็จลูกค้าก็ติดตั้งม่านติดตั้งมูลี่เพิ่มเติมได้เลยนะครับตัวขอบบ้านต่างๆจะสังเกตว่าเราปิดขอบให้ตั้งแต่หน้าบ้านแล้วก็ด้านข้างบ้านเลยเพื่อที่จะป้องกันสัตว์เลื้อยคลานต่างๆติดตั้งเสร็จปุ๊บเราเอาหินมากลบชายขอบของตัวบ้านเพื่อที่จะให้ตัวบ้านดูเป็นระเบียบมากขึ้นด้านหลังบ้านทุกคนสิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่จะเป็นโปรโมชั่นในช่วงนี้เราแถมฟรี ทุกๆหลังสำหรับโปรโมชั่นในช่วงนี้ ก็คือจะมีรางน้ำฝน พี วี ซี แถมให้แบบนี้เลย เราจะติดตั้งรางน้ำฝนในส่วนของหลังบ้านนะครับ แล้วก็จะมีทางน้ำลงตรงนี้ ลูกค้าสามารถต่อเพิ่มเติมเข้าไปสู่ท่อน้ำทิ้งสาธารณะได้เลย ถ้าลูกค้าให้ทางเราเตรียมฐานรากให้ เราจะเตรียมฐานรากเพื่อที่จะรองการติดตั้งบ้าน แล้วก็เตรียมบ่อเกลอะให้แบบนี้เลย ชุดบ่อเกลอะมีอะไรบ้างที่เราจะเตรียมให้ ก็คือระบบท่อภายในเราติดตั้งให้ทั้งหมดนะครับ ต่อออกมาจนถึงถังแซทเนื่องจากตัวบ้านพื้นที่ตรงนี้เนี่ยไม่มีท่อน้ำสาธารณะในพื้นที่นะครับ เราต้องติดตั้งตัวชุดบ่อซึมตรงนี้เพิ่มเติมเข้าไปอีก น้ำล้นจากถังแซทที่เป็นการบำบัดออกมาแล้วจะมาเข้ากับบ่อซึมตรงนี้ น้ำที่อาบจากห้องน้ำน้ำทิ้งจากห้องน้ำอ่างล้างหน้าออกจากโพเดนต่างๆ ก็จะมาเข้ากับตัวบ่อซึมตรงนี้นะครับ ก็คือการระบบการบำบัดน้ำเนี่ยเราติดตั้งให้พร้อมแบบนี้เลย แล้วก็ที่สำคัญนะครับทุกคนช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นจัดส่งฟรี ห้าร้อย กิโลแรก แล้วก็แถมแอร์ เก้าพัน บี ที ยู หนึ่ง ตัว นี่ระบบท่อนะครับ การเดินน้ำต่างๆเนี่ยเราจะเดินน้ำอันนี้ก็จะเป็นชุดฝักบัว อ่างล้างหน้า สายฉีดชำระต่างๆ น้ำดีเนี่ยเราติดตั้งให้พร้อม แล้วก็การสีท่อน้ำให้เป็นสีเดียวกับผนัง ให้สวยๆแบบนี้เลย ท่อน้ำทิ้งต่างๆ เราติดตั้งให้พร้อมนะครับ หลังจากติดตั้งบ้านเสร็จแล้วลูกค้าสามารถต่อน้ำดีเข้าวาล์วนะครับ นี่อย่างอย่างนี้ถ้าถ้าเห็นท่อนะครับ เห็นท่อสีฟ้ามา อันนี้ลูกค้าต่อเพิ่มเติม มาเข้ากับวาล์วที่ทางเราเตรียมไว้ให้ได้เลย ก็จะใช้งานระบบน้ำภายในได้ทั้งหมดเลย ระบบไฟเหมือนกันนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นไฟชั่วคราวนะ เราจะมีปลั๊ก power ด้านบนให้แบบนี้ ถ้าติดตั้งบ้านเสร็จแล้วลูกค้าสามารถเดินระบบไฟต่อไฟเข้าจุดนี้จุดเดียวก็สามารถใช้ระบบไฟภายในได้ทั้งหลัง เราติดตั้งผ่านตู้คอน sumer นะครับ ตู้คอน sumer นี้เนี่ยจะแยกลูกสะกิดชัดเจน ถ้าเกิดไฟรั่วไฟช็อตไฟตกไฟดูดต่างๆ ตัวระบบไฟก็จะตัดทันที ด้านล่างของตัวบ้าน เนื่องจากตัวบ้านเนี่ยมีการยกสูงขึ้นมา ห้าสิบ เซน เราจำเป็นต้องมีช่องระบายอากาศ ซึ่งเราตกแต่งมาให้อย่างสวยงามนะครับ ตัวช่องระบายอากาศอันนี้จะเป็นตะแกรง ตะแกรงตัวนี้เนี่ยจะมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางไม่ไม่ถึงหนึ่งเซนติเมตร ตัวสัตว์เลื้อยคลานต่างๆ ไม่สามารถเข้าไปได้แน่นอน แล้วด้านล่างของเรานะครับ ปิดมาจนถึงล่างสุดเลยนะครับ เราพยายาม save ให้ลูกค้ามากที่สุดเลยนะครับ นี่ตัวนี้เลยปลอดภัยแล้วก็สวยงามแข็งแรงด้วย เราจะมีช่อง service ด้านหลังแบบนี้เลย ในอนาคตใช้งานไปนะครับ ท่อเราต้องการติดตั้งระบบท่อเพิ่มเติมนะครับ หรือว่า ท่ออุดตันต่างๆ สามารถเข้าช่อง service ตรงนี้ได้เลย แล้วยังสามารถเก็บของด้านล่างเพิ่มเติมได้อีกนะครับ ตอบได้เลยว่าบ้านของ Area Perfect Home ของเรา เราแก้ปัญหาตรงนี้มาเป็นอย่างดีด้วยการเทคนิคการติดตั้งบ้าน ป้องกันการรั่วซึมไม่ว่าจะเป็นจากหลังคา ผนัง หรือว่าประตูหน้าต่าง ปัญหาตรงนี้ไม่มีสำหรับบ้านของ Area Perfect Home ของเราเลย มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ ด้านข้างของตัวบ้านมุมสุดท้ายไฮไลท์อีกเหมือนกันทุกคน เนื่องจากตัวบ้านมีดีไซน์ที่เป็นโค้งนะครับ เราต้องการเอกลักษณ์ของบ้านหลังนี้เพิ่มเติมขึ้นมา ขอบหน้าต่าง แบบนี้เราก็ดีไซน์ให้เป็นโค้งแบบนี้เหมือนกัน นี่มันจะดูกลืนกับตัวบ้านแล้วก็สวยงามมากขึ้น เป็นเอกลักษณ์มากที่สุดสำหรับบ้านหลังนี้ ขอบหน้าต่างตัวนี้นอกจากจะเพิ่มความสวยงามให้ตัวบ้านแล้วก็ยังสามารถเป็นเก้าอี้นั่งชมวิวช่วงเย็นๆได้ ตัวนี้เนี่ยเป็นบ้านสวนนะครับ มองดูภูเขาทะเลต่างๆ มันจะเหมาะมากเลยนะทุกคน พื้นของเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยจะยกสูงจากพื้นขึ้นมาประมาณ สี่สิบห้า เซนนะครับ สี่สิบห้า เซน แล้วก็สามารถรับน้ำหนักได้ถึง สี่ร้อย กิโลกรัมนะครับ ขอบบ้านนะครับไฟ แอล อี ดี เนี่ยเราจะวิ่งตั้งแต่หน้าบ้านจนไปถึงข้างบ้านเลย สุดแบบนี้เลย แล้วก็นอกจากที่จะมีขอบหน้าต่างแบบนี้แล้ว หน้าต่างเราก็ต้องใช้งานได้ด้วย นี่จะมีหน้าต่างบานสไลด์ สามารถเลื่อนได้สองบานกลาง ไว้เปิดระบายอากาศนะครับ นี่สวยๆแบบนี้ มุมไหนก็ดูดีอ่ะสำหรับบ้านหลังนี้ในมุมมองของผมนะ โอ้ข้างนอกฝนตกพอดีครับทุกคนฉิวเฉียดมาก เราเข้ามาภายในกันแล้ว ภายในนี้เนี่ยจะเป็นในโซนของห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องรับแขกนะครับ ตรงนี้จะมีพื้นที่ขนาดสำหรับบล็อกสี่เหลี่ยมตรงนี้เนี่ยก็ประมาณ สองจุดเจ็ดคูณสาม เมตรนะครับ ด้านหลังของผมก็จะเป็นหน้าต่างระบายอากาศแบบนี้ ฝนตกดูวิวสวยๆแบบนี้เลย ส่วนพื้นนะครับก็จะเป็นพื้นลามิเนต เอส พี ซี นะครับแบบคลิปล็อก เวลา ถูพื้นหรือน้ำหกใส่เนี่ยสามารถเช็ดถูออกได้ปกติไม่มีพื้นพองพื้นบวมนะครับ ตกแต่งปิดขอบด้วยขอบบัวพื้นสีเดียวกันกับตัวพื้นลามิเนต เอส พี ซี ของเราเลย แล้วก็เราติดตั้งตู้คอน sumer มาให้เรียบร้อยแล้ว ตู้คอน sumer ตัวนี้เนี่ยจะเป็นมีระบบการดูดอัตโนมัติด้วยเวลาไฟตกไฟดูดไฟช็อตไฟรั่วนะครับ ตัวนี้จะตัดทันทีไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้งาน แล้วก็ฝั่งผนังฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นผนังสีขาวนะครับ ตัวมุมนี้ผมดีไซน์ให้สำหรับวางโซฟานะครับ ส่วนของโซฟาเราก็มีปลั๊กไฟเตรียมให้แล้วแต่ละมุมนะครับ สามารถชาร์จแบตชาร์จอะไรได้สะดวกเลย ส่วนผนังตกแต่งที่เราเห็นอยู่แต่ละมุมเนี่ยสีจะสีไม่เหมือนกันเนี่ยอันนี้ลูกค้าเลือกดีไซน์เองนะครับ ที่เราจะแถมผนังตกแต่งมาให้ก็คือเราจะแถมผนังฝั่งด้านหน้าบ้าน แล้วก็ผนังฝั่งในห้องนอนนะครับ เราแถมมาส่วนที่เห็นอยู่ผนังมุมห้องน้ำตรงนี้เนี่ยอันนี้ลูกค้าขอเพิ่มเติมนะครับ ส่วนโซนตรงนี้เนี่ยสามารถติดตั้งเคาน์เตอร์ครัวได้ เดี๋ยวจะขึ้นภาพตัวอย่างเคาน์เตอร์ครัวให้ดู ติดตั้งเคาน์เตอร์ครัวนะครับ เราติดตั้งปลั๊กไฟมาให้แล้วเรียบร้อย ตัวนี้เนี่ยถ้าติดตั้งเสร็จปุ๊บก็สามารถติดตั้งไมโครวางไมโครเวฟเสียบเตาไฟฟ้าได้เลยไว้อุ่นอาหาร ทอดไข่เจียวทำกับข้าวเบาๆได้ เรามาถึงมุมด้านหน้าห้องน้ำครับทุกคนนี่จะมีสวิตช์ไฟหน้าห้องน้ำนี่เลย ประมาณนี้ส่วนประตูเนี่ยเป็นประตู ยู พี วี ซี ที่กันปลวกกันชื้นกันเชื้อราได้อย่างดีนะครับ เข้ามาในห้องน้ำตัวพื้นห้องน้ำก็จะเป็นสอง step แบบนี้นะครับ พื้นห้องน้ำก็จะต่ำกว่าพื้นของตัวบ้าน ภายในก็จะมีชักโครกมีอ่างล้างหน้ากระจกเงาปลั๊กไฟภายในห้องน้ำไว้ เสียบไดต่างๆ หน้าต่างระบายอากาศด้านหลังผมก็จะเป็นฉากกั้นอาบน้ำ แล้วก็ชุดฝักบัว ส่วนเครื่องทำน้ำอุ่นถ้าลูกค้าต้องการติดตั้งเพิ่มเติมก็แจ้งทางเราได้เลยนะครับ ชุดสุขภัณฑ์พวกนี้เราแถมให้ทั้งหมดเลยยกเว้นเครื่องทำน้ำอุ่น ลูกค้าสามารถสั่งมาติดตั้งเพิ่มเติมได้ ส่วนลายกระเบื้องที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือจะเป็นลาย standard ถ้าลูกค้าต้องการเปลี่ยนแปลงก็สามารถแจ้งเปลี่ยนแปลงตั้งแต่แรกได้เลยนะครับ ส่วนกระเบื้องผนังเราจะปูจากพื้นสูงไปจนถึงฝ้าเลยนะครับ นี่แบบนี้เลย มาถึงมุมสุดท้ายของตัวบ้านภายในนะครับ ทุกคนด้านหลังผมจะเป็นห้องนอน ก่อนที่เข้าไปดูห้องนอนเรามารีวิวประตูก่อน ประตูตัวนี้เป็นประตู ยู พี วี ซี เหมือนกันกันปลวกกันชื้นกันความร้อนแล้วก็กันเชื้อราเหมือนกันนะครับรายละเอียดของตัวบ้านต่างๆ เราพยายามเก็บให้ละเอียดมากที่สุดนะครับ หัวน็อตของวงกบประตู แล้วก็มีตัวปิดรูหัวน็อตด้วย เข้ามาภายในห้องห้องนอนนะครับจะมีพื้นที่ประมาณ สามจุดห้า คูณ สาม เมตร พื้นที่ห้องนอนนี้เนี่ยถ้าตามดีไซน์ตามแปลนของตัวบ้าน หัวนอนก็จะอยู่ด้านบนฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ด้านข้างผมจะมีปลั๊กไฟติดตั้งไว้ให้ด้วยเผื่อชาร์จแบตวางโต๊ะข้างเตียงต่างๆนะครับ ด้านซ้ายมือผมก็จะเป็น โอ้โหวิวทุกคน วิวสวยมาก ด้านซ้ายมือผมเป็นกระจกบานใหญ่เลย ไว้สำหรับชมวิวระบายอากาศต่างๆนะครับผมหน้าต่างก็สามารถเปิดได้บานใหญ่ๆแบบนี้เลย ในห้องนอนก็จะมีหลอดไฟสี่หลอดติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อย ถ้าลูกค้าต้องการติดตั้งแอร์เพิ่มเติมนะครับ ก็ติดตั้งแอร์แบบนี้ได้เลยสำหรับหลังนี้ลูกค้าสั่งแอร์มาติดแล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วนฝั่งหน้าบ้านหรือว่าปลายเตียงมุมนี้ก็จะเป็นหน้าต่างบานใหญ่ๆแบบนี้ ปลายเตียงตรงนี้เนี่ยเราติดตั้งปลั๊กไฟไว้ให้ตรงกลางเผื่อที่จะวางชั้นวางทีวีวางทีวีได้นะครับ แล้วก็มุมซ้ายขวาก็อาจจะวางตู้เสื้อผ้าได้ ดีไซน์กระทัดรัดประมาณนี้สำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยสามารถอยู่ได้ หนึ่งถึงสอง คนสบายๆเลย เราออกแบบมาให้ครบครันให้ลูกค้าเหมือนอยู่คอนโดเลยออกไปก็จะเป็นห้องรับแขก มีเคาน์เตอร์ครัวเล็กๆ สามารถติดตั้งได้ในอนาคตนะครับ บ้านหลังนี้ลูกค้าติดตั้งมาเพื่อเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับ ลูกค้าทำงานอยู่ที่กรุงเทพเวลากลับมาบ้านวันหยุดยาวต่างๆ ก็สามารถพาแขกมาพักบ้านหลังนี้ได้ ถ้าเพื่อนๆลูกค้าคนไหนต้องการสร้างบ้านนะครับ ทาง Area ของเราเนี่ยก็จะพยายามจัดการให้ลูกค้าครบเลย ครบครันทุกคนบ้านหลังนี้ครบครันจริงๆ ทั้งรูปแบบภายนอกที่ดูโดดเด่น แล้วก็ภายในที่ ออกแบบดีไซน์มาให้ครบจบกับสำหรับคนที่อยู่บ้านประมาณ หนึ่งถึงสอง คนไม่อึดอัดเลยอยู่ได้สบายๆนะครับ อยู่ถึงสามคนก็ได้ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ท้ายคลิปว่าจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรบ้างครับ ขอบคุณครับสำหรับบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านคอลเลกชันใหม่จาก Area Perfect Home ครับ บ้านหลังนี้ชื่อว่าบ้านไอริน ขนาด สามจุดห้าคูณเจ็ดจุดห้า เมตร พื้นที่ด้านในจะเป็นแบบ หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ แล้วก็ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น ส่วนวัสดุภายนอกแล้วก็หน้าตาภายนอกเนี่ยเราปรับใหม่ ปรับโฉมใหม่ทั้งหมดเลย เราปรับเป็นทรงโค้งให้ตัวบ้านดูโมเดิร์นมากขึ้น วัสดุภายนอกภายในเราปรับ ให้เป็นวัสดุที่พรีเมียมมากขึ้น บ้านหลังนี้ราคาตอนนี้ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็จะมีโปรโมชั่นแถมแอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู หนึ่ง ตัว แล้วก็จัดส่งฟรี ห้าร้อย กิโลแรก ราคาช่วงนี้นะครับทุกคนกับโปรโมชั่นในช่วงนี้เนี่ยพิเศษมากๆเลย ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าต้องการสั่งชุดระเบียงเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามชุดระเบียงเพิ่มเติมเข้ามาได้ จะได้ชุดระเบียงเพิ่มเติมในรูปทรงแบบนี้เลย ถ้าตัวบ้านตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วจะสวยงามมากๆครับทุกคนปลูกหญ้าใส่กระถางต้นไม้ ติดตั้งไฟสวนอีกนิดหน่อยจะสวยงามมากๆเลยสำหรับบ้านหลังนี้ผมภูมิใจนำเสนอมากๆสำหรับบ้านไอรินสำหรับลูกค้าที่สนใจจริงๆจะมีส่วนลดเพิ่มเติมพร้อมของแถมเพิ่มเติมให้อีกอย่างแน่นอน ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ทีมงานพวกเราด้วยนะครับ อี พี ต่อไปเราจะไปรีวิวบ้านที่จังหวัดไหนแล้วบ้านหลังนั้นจะมี story อะไรบ้าง ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ